ความอร่อย
<chuckles>
ค่ะ
ร้านขนมครกการันตีความอร่อยได้เลยค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อันนี้เป็นทองม้วนสดนะคะ
ค่ะ ทองม้วนสดมะพร้าวอ่อนค่ะ
ค่ะ
มะพร้าวอ่อนจริงเลย เราจะคัด
แป้งนุ่มมากนะคะพี่
ค่ะ
ค่ะ
มีแป้งฟักทองเผือก
ถ้าเผือกเราก็ใช้เนื้อเผือกจริง ๆ เลย ไม่ได้แต่งกลิ่น
ค่ะ
ฟักทองก็เนื้อฟักทองค่ะ
พี่ขายวันไหนบ้างคะ
ขายศุกร์กับเสาร์ค่ะ สอง วันค่ะ
ที่ Walking นะคะ
ค่ะ Walking ค่ะ
แล้ววันอื่นล่ะคะ
วันอื่นไม่ได้ขายค่ะ
อ๋อ
นอกจากจะสั่งเป็นงาน หรือว่าสั่งต่างหากอะไร
อ๋อออกงานด้วยนะคะ
ค่ะ
ใช้ชื่อร้านอะไรคะ
คุณพัดค่ะ
นี่ค่ะ
ค่ะ
กลิ่นหอม ๆ น่ากินจัง
ค่ะ
นะคะ
นุ่มละมุนค่ะ
ค่ะ ทองม้วนสดนี่เขาเก็บไว้ได้วันหนึ่งใช่ไหมคะ
อ๋อ ได้ค่ะ ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ แต่ถ้าคุณแช่เย็นก็คุณจะได้ทั้ง สองสาม วัน ออกมานิ่มเหมือนเดิมค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วเวฟเอาใช่ไหมคะ
ไม่ต้องเวฟก็ได้ หรือจะเวฟหน่อยก็ได้ค่ะ ถ้าร้อน ๆ ค่ะ
อ๋อ
ถ้าไม่เวฟก็ ก็ ก็นิ่มเหมือนเดิมอะค่ะ มันจะนุ่มอยู่ อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แป้งสดอะค่ะ ไม่มีสาร
ค่ะ
ขอเบอร์โทรด้วยค่ะ
ศูนย์แปดสี่ ค่ะ
ค่ะ
เจ็ดเจ็ดเก้า
ค่ะ
แปดสี่ห้าเจ็ด ค่ะ
ค่ะ คุณ
พัดค่ะ
พัดค่ะ ทองม้วนสดนะคะ
ค่ะ ทองม้วนสดมะพร้าวอ่อนค่ะ
อ่า มีมะพร้าวอ่อน
ค่ะ
มีเป็นฟักทอง
ฟักทอง
แล้วนี่อะไรคะ
แล้วก็เผือก เนี่ยเราใช้มะพร้าวอ่อน ๆ เลยค่ะ
มะพร้าวอ่อน
ค่ะ
มันจะมีเนื้อมะพร้าวด้วย
ค่ะ มีมะพร้าวใส่ไปเลยค่ะ ใบเตย ไอ้ ใบเตย ฟักทอง เผือกค่ะ
ค่ะ ถ้ามา Walking จะได้สองร้านเลย ร้านขนมครกกับร้านทองม้วนสด
ค่ะ ติดกัน
อยู่ติดกัน อันนี้นะคะ
ค่ะ วันนี้ วันหน้าไม่รู้ติดหรือเปล่า
อยู่ที่ตลาดนี่แหละค่ะแต่
ไม่รู้ตรงไหน